ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะจ๊ะ วันนี้เรากันจะมากันที่หัวข้อ Pick a Deck ดูดวงทายใจนะคะ เราจะมาเจอคลิปที่ว่าคุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหมนะคะ และคำถามในคลิปต่อไปของหมอวาสช่อง Amazing Tarot นะคะ คือคุณกำลังรู้สึกเหมือนถูกลืมทั้งทางที่อยู่ข้างๆเขาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าค่ะ มาคุณไม่เคยรักอ่าคุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหม ไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะ มีทั้งหมดสามกองนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหรือว่ามองไพ่ก่อนนะ กองที่สองไม่ลังเลนะคะ กองที่สามนะตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลอยู่ใช่ไหม คุณกำลังเสียใครคะ ตั้งจิตอธิษฐานถามถึงคนนั้นไว้เลย หมอวาดให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ที่อยู่ตรงหน้าทั้งสามกองนี้ หมอวาดขออนุญาตเก็บกองสีม่วงนะคะ เก็บกองสีฟ้านะคะ ลูกกุญแจนะ และเราจะมาพยากรณ์กันที่กองนี้ก่อนนะคะ คุณกำลังรู้สึกจะเสียคนที่ดีไปเพราะความลังเลใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สดๆไปพร้อมๆกันนะคะโอเค คุณยังมีการติดต่อกันอยู่ค่ะ เขาก็ยังอยู่ข้างกายคุณอยู่นะคะ หมอวาดว่า เอ่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หมอวาดไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นสำคัญ เป็นความเชื่อและก็เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวม ขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ในคำถามนี้สำหรับคนที่เลือกกองนี้ คุณกำลัง เอ่อ เสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหม ใช่ค่ะ คนที่กำลังคบกันอยู่นะเวลานี้ขอให้คุณใช้ใจตัวเองนะ ขอให้คุณใช้ใจตัวเอง คุณอย่าหนี คุณอย่ากลัวอะไรนะคะ คุณค่อยๆคิด เพราะเวลาที่มีค่าที่คุณได้รู้จักผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณอธิษฐานถามถึงนะคะ ไม่ว่าใครจะดูอยู่ตอนนี้ หมอวาดบอกได้เลยว่าเขาก็เป็นคนที่มีค่าในระดับหนึ่ง แต่คุณกำลังจะเสียเขาแน่นอนที่สุดคุณกำลังจะเสียเขา แล้วถ้าเกิดคุณเสียเขาจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะเสียใจ แล้วคุณจะทบทวน Temperance ทบทวนถึงสิ่งที่เป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคต ทบทวน ทบทวน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รักเขา ไม่เลือกเขา คุณจะต้องไม่เสียใจภายหลังว่า เออ เพราะความลังเลเนาะ เราเลยเสียคนที่ดีไป คุณจะต้องไม่มาเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นเลยค่ะว่า การติดต่อพูดคุยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดี เขาเป็นเพื่อนที่ดี แล้วเขาก็แนะนำในสิ่งที่ดีให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา และแถมช่วยคุณในช่วงที่คุณมีอุปสรรคในเรื่องของธุรกิจการงานหรือความรู้สึก อะไรก็ตาม แม้กระทั่งการเงิน คำแนะนำที่ดีมาจากเขาหลายๆอย่างเลยนะคะ ทีเนี้ยสิ่งเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะหลงลืม ลังเลหรือไปฟังใคร คนรอบนอก ไปฟังคนที่อยู่รอบนอก ตัวคุณสิ่งแวดล้อมภายนอก แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกลังเลเนี่ยสองใบเนี่ยค่ะ พอคุณลังเลคุณก็อยากจะหนีความสัมพันธ์ คุณไม่อยากรักเขาให้มากกว่านี้ ไม่อยากชอบเขาอีกแล้ว คุณก็จะไม่เลือกเขา แต่คุณก็จะเก็บเขาไว้เป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนแบบนี้ โดยคุณก็จะไม่ไปยุ่งนะคะ แล้วก็ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ยุ่งแล้วก็ เอ่อ เป็นโสด ลังเล ไม่คบต่ออะไรแบบนี้ แล้วคุณก็จะมาเสียความรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ไม่น่าเลย ตอนนี้ ตอนนี้คุณอาจจะเสียเขาไปแล้วก็ได้ คุณกำลังรู้สึกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมา มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะ ไม่น่าเลย ไม่น่าทำแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ และกำลังเลือกกองไพ่นี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ลังเล คุณยังไม่ได้เสียเขาไป คุณต้องคิดให้ดีว่าที่ผ่านมา เอาอดีตผสมกับณปัจจุบันปัจจุบันและความสม่ำเสมอ คุณ มองว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าหรือเปล่า คุณอาจจะคบเขาต่อในเชิงคนรัก คุณจะคบเขาต่อในเชิงเพื่อน คุณต้องฟังหัวใจตัวคุณเองเท่านั้น ไม่ฟังบุคคลภายนอก ฟังความเป็นตัวตนของคุณว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง ไม่งั้นณวันหนึ่งเหมือนจุดจบของไพ่กองนี้ คุณจะรู้สึกว่า แอบเสียดายสิ่งที่ผ่านมานะคะ แอบเสียดายสิ่งที่ผ่านมา ก็ไม่เป็นไร พอผ่านไปแล้วคุณก็ได้แต่รู้สึกเสียดาย และก็รู้สึกลังเลที่ณวันนั้นเราทำไมไม่เลือกเขา และต่อไปและความรู้สึกมันจะกลับคืนมาได้ไหม จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ The Fool เกิดขึ้นแล้ว เจ็ด ดาบนะคะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ The Fool นะคะ นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตัดสินใจก่อนที่จะสูญเสียสิ่งที่มีค่าเวลาที่มีค่า การกระทำที่มีค่าของใครสักคน กรุณาคิดด้วยตนเอง ใช้จิตพินิจพิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ก่อนที่คุณจะประกาศว่าคุณจะไม่จะไม่มีแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ บอกได้เลยคุณจะมีโอกาสเสียใจภายหลังค่ะ และเขาก็เป็นคนที่ดีตามไพ่ขึ้นนะคะ คุณตีกันเองยุ่งเหยิงในใจของคุณเท่านั้นเอง เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ากับกอง อ่ะไม่ใช่คลิปหน้า เดี๋ยวเราไปเจอกองสีฟ้ากันนะคะ ว่า เอ๊ะ เพื่อนเราจะเป็นยังไง อ่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าและอย่าลืมกดติดตามหมอวาดด้วยนะ มาเรามาเจอกันกองสีฟ้านะคะ คุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหม อ่า คุณกำลังเสียเพราะความลังเลที่ไม้กองสีฟ้านะคะ เดี๋ยวหมอวาสขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ มาสำหรับคนที่เลือกกองสีฟ้าขอโทษที่หายไปนานนิดนึงนะคะ เพราะว่า หมอวาสไปหยิบของนะคะ อ่า โอ้โห Temperance ขึ้นอีกแล้วเหมือนกองความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot คือถ้าเป็นคำถามประมาณนี้ไพ่จะออกมาคล้ายๆกันสามกอง แต่จะมีจุดหักจุดเปลี่ยนช่วงจังหวะสุดท้ายของไพ่ที่หมอวาสจับนะคะ มี Temperance เกิดขึ้นนะคะ โอ้โห ที่ผ่านมา อ้าว ทำไมคุณ คุณไม่ได้คิดที่จะชอบเขาจริงจังนี่ อืม เดี๋ยวนะคะ คุณกำลังสับสนในการตัดสินใจ คุณลังเลมากๆเลย คุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหม เอ่อ ถามว่าเสียคนที่ดีเพราะความลังเลใช่ไหม การกระทำไม่สม่ำเสมอค่ะ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณเอามา ตัดสินใจกับความรู้สึกในครั้งนี้ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีฟ้านี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ ที่ผ่านมาเป็นการเข้ามาอย่าง เขาเป็นคนที่ดีแล้วก็เข้ามาเป็นฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วย จากที่คุณไม่ได้ต้องการที่จะคบใครแล้ว คุณก็เปิดประตูให้เขาเข้ามาในหัวใจคุณ ให้ความรู้สึกที่ดี แต่มันดูแบบยังไม่ให้ถลำลึก ให้แบบคบๆไปคบๆกันก่อนนะ เออ เขาก็เป็นคนที่ดี แต่มาวันนึงเหมือนกับว่าความสม่ำเสมอของเขาแปรเปลี่ยน หรือว่าไม่ ไม่เท่าเดิมนะคะ มันจะทำให้เกิดความลังเลที่จะ รู้สึกพิเศษต่อไป บอกได้เลยนะคะ คุณน่ะ เอ่อกำลังจะเสียคนที่ดี เพราะความลังเลของคุณใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะผู้ชายหรือผู้หญิงที่คุณอธิษฐานถามถึงนะคะ เขากำลัง ไม่ไหวที่จะรอแล้ว เขากำลังอยากจะ ถ้าคุณไม่ตอบตกลง เขาก็จะ หยุด แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปแสดงความสัมพันธ์ หรือว่าไปมองหาคนที่ใช่ต่อไป แต่บอกได้เลยนะคะ เขารู้สึกจะไปต่อไม่ไหว เพราะว่าความใจแข็ง ความลังเลของคุณนั่นเอง และคนอ่ะเป็นคนที่ไม่อยากหยุดกับใครในเวลานี้ด้วย คือคุณอยากจะคบเป็นเพื่อนแบบนี้ แต่ตรงกันข้ามกับอีกฝ่ายหนึ่ง เขารู้สึกพิเศษกับคุณ และอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณ เขาเป็นคนที่ดีไหม โอ้โห King of Pentacles ใช่นะคะ แต่ณเวลานี้เขาไม่รู้คุณคิดยังไง เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วคุณก็ลังเล คุณไม่เอา ไม่ ไม่ตอบ yes ตอบ no คุณกึ่งกึ่งกลางกลางกักกักอยู่แบบนี้ แล้วคุณก็ติดคิดซับซ้อนคิดเยอะ เขาก็หมดเวลา เขาก็จะมีเวลาของเขา แล้วเขาก็จะ เหลือแต่เพียงความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อน ถามว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีไหม หมอวาดมองว่าดี แต่ทุกคนมีขีดจำกัดของการรอคอย เขาจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขามองว่า มันคงไม่สามารถพัฒนาได้ เขาจะหยุด และพอหยุดปุ๊บ คุณก็กลายเป็นคนคิดมากอีก นี่คือคนที่หมอวาดมองว่าไม่ ไม่มีใครในโลกนี้ดีที่สุด แม้กระทั่งตัวเรา และไม่มีใครในโลกนี้เพอร์เฟกต์ที่สุด แม้กระทั่งตัวเรา เพราะฉะนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ คุณที่คุณอธิษฐานถามถึง เขาไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่หมอว่าว่าเขาเหมาะกับคุณ แต่คุณลังเลเอง เมื่อคุณลังเล มันก็เลยทำให้วันหนึ่งคุณจะมาเสียความรู้สึกที่ ตัดสัมพันธ์ของผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณอธิษฐานถามถึง ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ace of เอ่อ Ace of Cups นะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ในระดับหนึ่งของคุณในเวลานี้แล้วด้วย และดีที่คุณจะสามารถ ที่จะตัดสินใจแบบไม่ลังเลได้ แต่ถ้าคุณลังเล ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านเลยไปนะคะ แต่ก็หมอวาดมองว่าถึงคุณไม่ได้เป็นคู่รักกัน คุณก็จะได้มิตรภาพที่ดี เหมือนเพื่อนแท้คนหนึ่งเกิดขึ้น ก็จะเป็นเขานี่แหละค่ะเออ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆ ทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกคนมีเวลาจำกัด เขาไม่มีใครรอเราได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นตัดสินใจว่าจะให้เขาเป็นแฟน เป็นคนรักที่ดี เป็น เป็นสามีที่ดี หรือจะให้เป็นเพื่อนที่ดี มันมีอยู่แค่สองสถานะที่คุณจะต้องเลือก คุณลังเลไม่ได้แล้วค่ะ สองดาบเกิดขึ้นแล้ว คุณจำเป็นต้องเลือกค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ หรือผู้หญิงคนนี้เขาให้เวลาของคุณในช่วงของการรอคอยที่จำกัดคือเขาก็ขอลิมิตในชีวิตของเขาเหมือนกัน เพื่อที่เขาจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่น หรือไปมีใจเลือกใครอย่างอื่น เขาเป็นคนที่ดีค่ะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ลองคิดลองตัดสินใจดีค่ะ แต่ถ้าคุณ ทีนี้คุณมันมีไพ่พระ มันก็คุณก็คืออยากจะครองตัวเป็นโสด แล้วคุณก็ไม่อยากจะมีใครในเวลานี้ เพราะฉะนั้นตัดสินใจนะว่า เราจะวางเขาไว้ตำแหน่งคนพิเศษหรือว่าเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะว่าคุณลังเล คุณลังเล ห้าสิบ ห้าสิบ คุณลังเลเลย คุณกลัวว่าคบเขาเป็นแฟนแล้วก็ถ้ามีปัญหาครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อน พอคบเขาเป็นเพื่อนคุณก็อยากได้ความพิเศษความรู้สึกความโรแมนติกจากเขาในฐานะของคนพิเศษ คุณไปคิดให้ดีๆ คุณกำลังลังเลและมีโอกาสที่จะเสียสถานะใดสถานะหนึ่งที่ที่คุณเป็นคนเลือกให้เขาเองนะคะ เออ เป็นแบบนี้ความรักไม่มีเหตุผลจริงๆเลย มันเป็นความรู้สึกล้วนๆ ไม่มีใครผิดใครถูก แต่มันมีเรื่องของเวลาเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีๆ ว่าจะวางเขาไว้ในตำแหน่งไหน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบอกว่าไม่ได้เจาะจงดวงของใคร โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมอวาสด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำนายกองต่อไปก่อนนะ อ่าสำหรับกองต่อไปกองสีม่วงนะคะ หมอวาสขอบอกว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใคร เราจะเปิดไพ่สดๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณต่างหากเป็นคนเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะ คุณกำลังจะเสียคนที่ดีไปเพราะความลังเลใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณกลัวคุณคิดมากคุณ คุณกำลังเสียคนที่ดีไปเพราะความลังเล คุณจะไปตายเอาดาบหน้าเหรอคะ คิดว่าจะต้องเจอคนที่ดีหรือว่ากลัวเสียสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ กลัวว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ ถ้าวันหนึ่งมันไม่ใช่ กลัวจะเสียความเป็นเพื่อน กลัวจะเสียความเป็นสามี เป็นแฟน เป็นคนพิเศษ บอกได้เลยค่ะว่า คุณ โอ้โห คิดมาก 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 คุณรักเขาหรือเปล่า ถามแค่นี้ ถ้าคุณรักเขานะคะ คุณก็ทำตามหัวใจตัวเอง แต่คุณนั้นกลัวว่าวันหนึ่งคุณรักเขาแบบเนี้ย แล้วพอไปด้วยกันไม่ได้ ก็จะเสียความเป็นเพื่อน เสีย เสียความรู้สึก คุณอยากเก็บเขาไว้ แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณนะคะ เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณ อืม ไม่มีใครสามารถอยู่ในสถานะที่คุณมอบหมายให้โดยที่เขาไม่ได้เต็มใจ แล้ววันหนึ่งคุณจะหวนกลับมาแล้วคุณก็กลายเป็นรู้สึกว่าฉันไม่น่าเลย จริงๆแล้วคุณกำลังลังเลอย่างมากเลย คุณกลัวนู่นกลัวนี่ คุณกลัวเกิดปัญหา ความสัมพันธ์จะผิดพลาดไป มองหน้ากันไม่ติด ถ้าเกิดคบกันเป็นแฟน แต่พอคบกันเป็นเพื่อน คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากได้ความรู้สึกที่ดี อยากให้เขาอยู่ข้างๆ คนเราอ่ะจะมอบให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย อ่า มีตำแหน่งพิเศษในใจคุณเนี่ย มันต้องชัดเจนนะคะ และมันต้องเห็นด้วยทั้งสองฝ่าย ในเวลานี้คุณกำลังคิดมาก กังวลใจ คุณถามปรึกษาคนอื่นเต็มไปหมดเลย คุณตัดสินใจ สุดท้ายเหมือนคุณจะตัดสินใจไม่เลือกเขา เพราะคุณกลัวเสียเขาไป เสียอะไรหมอว่าไม่รู้ แต่บอกได้เลยว่าถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ คุณลังเลมากๆ แล้วคุณก็จะไม่เลือกเขาด้วย เป็นแบบนี้หมอว่าคิดว่า คนที่ช้ำใจที่สุดเป็นตัวคุณค่ะ เพราะว่าเขาจะทำตามที่คุณรู้สึก เขาเคารพการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณหนีความรู้สึกตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณจะต้องหนีให้พ้นและให้สุดสุดความรู้สึกและจะต้องไม่กลับมาเก็บมาคิดอะไร การตัดสินใจที่ดีที่สุดไม่ใช่ที่คนอื่น ไม่ใช่คนปรึกษา แต่เป็นตัวของคุณเอง ไม่ใช่จากตำรา ไม่ใช่จากการชั่งใจ แต่เป็นความรู้สึกที่มาจากหัวใจของคุณ คุณต้องคิดให้ดี เพราะว่าสิ่งที่คุณทำย่อมมีผลกลับมาหาคุณเสมอ คุณอาจจะมีความสุขในช่วงแรก แต่คุณจะคิดถึงเขา และเขาก็จะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกำลังเสียคนที่ดีเพราะความลังเลของคุณค่ะ แต่ถามว่า คุณเนี่ยเป็นฝ่ายหนีเขานะคะ เขาไม่ได้หนีคุณ คุณตัดสินใจที่จะหนีความรู้สึกตัวเอง กองสีม่วงนี้ถามใจตัวเองให้ดีว่าคุณจะหนีความรู้สึกตัวเองแล้วคุณจะไม่ทุกข์ในภายหลังใช่ไหม ถ้าคุณเลือกแล้วว่าคุณจะไม่ทุกข์ในภายหลังคุณตัดสินใจได้เลยค่ะ เพราะเขาก็จะเป็นเพื่อนของคุณคนนึง แต่ตำแหน่งพิเศษเขาจะไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกเขาก็จะไม่เหมือนเดิมเช่นกันนะคะ แต่เขาจะมีแต่ความปรารถนาดีในเรื่องอื่นที่ มันเป็นสิ่งที่เขาแบบทำได้ในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น อ่ะ ลองตัดสินใจดูว่าคุณกำลังเสียคนที่ดีไปหรือเปล่า เพราะว่าตัวคุณเองหรือเปล่า หนีใจตัวเองหรือเปล่า คุณเป็นคนใจแข็งนะ บอกตรงๆคนตัดสินใจแล้วพูดคำไหนคำนั้น คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับความรู้สึกตัวเอง แต่เพราะว่าคุณอ่อนแอหรือเปล่า จึงปิดบังความอ่อนแอนั้นด้วยการตัดสินใจที่เข้มแข็ง ทั้งๆที่คุณต้องการเขาหรือเปล่า ไปตัดสินใจดูให้ดีๆ หมอวาสมีหน้าที่ทำนายได้แค่นี้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ